โอเค สวัสดีครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เอ็กซ์ นะฮะ วันนี้จะมาสอนโหลดเกม Sausage Man นะฮะ หรือ พับ จี ไส้กรอกนั่นเองนะฮะ เกมที่ฮิตอยู่ใน TikTok นะฮะ คนก็อยากให้มาสอนโหลดพี่โหลดที่ไหน โหลดที่ Play Store ก็ไม่มี ไม่มีนะครับผม เพราะมันยังไม่เปิดในไทยนะฮะ มันแต่ กำลังจะเปิดนะครับผม แต่ใครที่อยากเล่นก่อนก็สามารถโหลดได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะมาสอนโหลดนะฮะ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมทุกคน ใครที่กดแล้วนะฮะ ก็ไปดูกันเลยครับผม อย่างแรกครับเข้า Google ครับผม อ่า แล้วเราก็พิมพ์หาคำว่า แป๊บหนึ่งนะ นี่ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ว่านะฮะ พิมพ์ใน Google นะฮะ ที เอ พี ที เอ พี นะครับผม แล้วเราก็จะเจอหน้านี้นะฮะ เรากดคลิกอันแรกเลยครับ ปึ๊บ นี่ แล้วกดตรงดาวน์โหลดครับ นี่ฮะ ตรงเห็นรูป Android ไหมฮะ นี่กดตรง Android เลย กดแล้วรอให้มันโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งแอปนี้นะฮะ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็จะได้แอปนี้มา นี่แอปนี้นะครับ แอปนี้นะฮะ นี่เราเข้า เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูใหม่แล้วกัน เดี๋ยวเผื่อทุกคนงง อ่ะ เข้าให้ดูใหม่ เนี่ยเข้ามาหน้าแรกก็จะมาอันนี้นะฮะผม นี่ มันจะอยู่อันแรกเลยทุกคน นี่ฮะ เรากดคลิกเข้าไปเลย นี่ นะครับ กดตรงดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลดไปเลย โอ้ในพื้นที่นิดเดียวเองครับทุกคน ประมาณ หนึ่งร้อยห้าเมกะไบต์นะฮะ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ แล้วก็รอมันโหลดเสร็จ โอเคครับนะ เรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ เราก็ต้องชื่อกันเลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เอ็กซ์ ได้ปะเนี่ย โอเคได้
Hello there, little sausage man. We prepared a thirty second basic training to help you quickly familiarize with the game. Let's get... Welcome to Sausage Man. Here's a gift from us.
เสียงเกมโคตรดังเลย เดี๋ยวผมปรับได้ปะ เอ่ม ตอนนี้มันยังไม่มีภาษาไทยนะทุกคน โอ้ยสบายหูมาก นี่มันยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยยังไม่เข้านะครับผม เป็นเกมออกแนวแบบน่ารักน่ารักนะทุกคน น่าเล่นอยู่นะเกมนี้
Udah siapa terbuka leungeunna. Kekeh
Dalam maupun sama Celtic.
โอเค เราเจอห้องแล้วทุกคน กว่าจะเจอนานมากนะฮะ คนเล่นมันยังไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคน คนเล่นยังน้อยอยู่หาห้องนานมากนะฮะ โอเคนะครับ โอ้โห แมปมันค่อนข้างใหญ่อยู่นะ โอ้โห แล้วดู จะรอดไหมในเครื่องบิน โอ้โห ควันดำมากเลยนะ โดดเลย โดดเลยดีกว่า โอ้โห เออ มันก็น่ารักไปอีกแบบนะคนเกมเนี้ย เออ น่าเล่นว่ะ นี่คืออะไรอ่ะ บอล เก็บได้ปะ เออ อ้าว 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 อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ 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 เฮ้ย เท่ดี เท่ เท่ เท่ว่ะ เฮ้ย โคตรจ้าบ โอ้โห เดี๋ยว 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 เอา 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 โอเค อ๋อ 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 มัน อ๋อ มีกดโหมดเก็บไว้เอง เดี๋ยว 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 โอเค โอ้โห เสียง เสียง เสียงน่ารักเกิน เอ้ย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 ใครยิงใครยิง เอาเอา เอ้ย เอา เฉย งง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยังงงไม่หายเลยเดี๋ยว เอาเอา เอา อันนี้คืออะไร อ๋อ เครื่องดื่ม ชูกำลัง แล้วไงต่อ เอาเอา งงงงงงได้คิวเฉย ชอบเสียงว่ะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ยิงได้ปะ เอา มันคือตัวอะไร ยิงยิงแล้วไงต่อ เอา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย พีเก้าศูนย์ โอ้โห <laughs> ถ้าถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุนยังน่ารักอะโอ้โห เอ เค นี่คืออะไรอะปืนอะไร คืออะไรลูกซองเหรอ เออลูกซองลูกซอง คืออะไรอ๋อ ไม่มีอะไร อ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมทุกคน ใครใครใครอยากให้ผม stream เกมนี้ก็บอกได้นะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ